hello youtube สวัสดีหมูเพื่อนนี่เมื่อนี้คอยชิมาว่าดูเรื่องการแงะแกะปลากระป๋องเป็นเรื่องง่ายๆเลยเนาะบางคนเล็บกระโบมี่กะกหอนแกะขยากถึงเธอเล็บจีกกระมีเล็บจีกย้อนกระมี่อะไนี่เนาะจะี๋ยชิว,ว่ามันง่ายปะไหนที่ง่ายๆก็คือน,นี่คอยมีวิธีง่ายๆใส่บ่วงแต่เอาหาตัวมันกั้นมันเอาแข็งๆเด้อจะเห้ตัวเอามันอ่อน,ออนๆเลย แต่ป่าเป๊ะๆเนี่ยอันนี้ไม่อยากนาพดใส่ตัวเป๊ะๆนี่บลาเป๊ะก็ได้นี่เอาเอาเบือเอเอเออ้องเอาเบื้องกันตักนี่เข็ดซีก่อนนี่แงะแงยเข็ดซีนี่นี่โอ้ยโอ้ยนี่แงะเข็ดซีเลยกับแนวนี้ซอสเข้านี่งัดบัดเนี่ยว้ายโคตรง่ายอ่ะเราต้องออกแห้ง นี่ที่งานตันกก้งแกะปลากระป๋องเรื่องงงๆที่คุณชายเขาง่าใหาบันแล้วยำอีกบันหนึ่งแล้วเทที่เขาสิแงแงให้มันเมื่อยไปสินะเขาบ่วงมาเปสิลอดหนี่ช้อนบ่วงเนี่ย มัง,งัดเห็นบ่มันจะง่ายครับง,งัดคือโหลดงัดคือนแลวก็สอดเข้าหู้แลวก็ดึงง่ายง่ายไม่ต้องปวดนิ้วไม่ต้องเซียงนิ้วเล็บจีกอีกปู่ที่มีเล็บย้วเป็นห่วงเล็บก็ต้องใช้เล็บนี่คือทริคเลอกันหมท่ทิหนา